ไอ้ช้างดูหูหน่อยดิอะไรเข้าหูไม่รู้วะ
ไหนเอ้าหูเต็มหูไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกให้อดทนนะเพื่อน ออกมาแล้ว
อะไรวะ
ประแจ
หมดยัง
ยังมีอีกเพื่อน
ออกยัง
ออกมาแล้ว
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ไม้กวาด
หมดยัง
ยัง
โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
โอ้
โอ้ยแต่นี้ใจจัดเก่งไว้นะเพื่อน ออกแล้ว
อะไรวะ
สูบ
หมดยังเพื่อน
ยังมีเต็มเนี่ย ออกแล้ว
อะไรวะ
รองเท้าบูท
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังอยู่นิ่งติดวะ ออกแล้วโอ้ ออกยากนิดนึงติดคอท่อเพื่อน
หมดแล้วมั้ง
ยัง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ออกมาแล้ว
โอ้อะไรวะเพื่อน
กีตาร์วะน่าจะเป็นยามาฮ่าด้วย
หมดยังเพื่อน
ยัง มีเสียงตัวอะไรไม่รู้อยู่ในหูมึงเนี่ยอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ ออกแล้วโอ้
อะไรวะ
ลูกแมววะว่าแล้วเสียงแง่ๆอยู่ในหู
โอ้ยเข้าไปได้ไงวะน่ะใกล้หมดยัง
เหลืออันสุดท้ายแล้ว เฮ้ยไออันนี้ใหญ่จัดว่ะเพื่อน ทับหูเลย กดไว้
อะไรวะ
โต๊ะพับ
โอ้
หมดแล้วเพื่อน
อีกข้างยังอื้ออยู่เลยวะ
กูว่าไปหาหมอดีกว่าไหมที่กูออกมาเนี่ยจะขายของเก่าได้อยู่แล้ว แต่ว่าแมวกูขอไปเลี้ยงนะ